อ้าวจับ มานั่งนี้ก็ได้จะได้ถือกล้องด้วย
ทำเพลงมหาฤกษ์ทำไทย จุดเทียนและจุดธูปนะครับ
มือป้องหน่อยครับ
เชิญคุณประดุงศักดิ์นะครับจุดธูปนะ โลกนาทังอภิปูชยามะ ปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาเราได้แต่นมัสการพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆแห่งพระองค์ดำรงกายจิตวิสุทธิองค์ชยตุเทวบารมีนะโมเป็นยอดยิ่งอันเป็นมหามงคลมิ่งทั่วทั้งพิภพ สิ่งเชี่ยวชาญพระครูอาจารย์ที่ได้ไว้วานไถ่ถามพระครูแนะ จงมาสถิตยับยั้งคอยรักษาช่วยอนุโมทนาอุปถาข้าพเจ้าจะป้องกันอุปัทวันจะเกิดมีให้สำเร็จเป็นเรื่องนิจ ความประนมนมัสการข้าพเจ้าสำนึกนี้สรรเสริญเจริญพระคุณพระบิดายิ่งเป็นทานคุณวิศวาสคุณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบละคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระภคบดีคุณเตตีนำสิงเหข้าพระเจ้า จะขออัญเชิญพระธาตุคาถาพุทธภูมิเจทิทุกประการผิดทุตังชาตังภวันตุเมนะคือภกกุสันโธนายโยขออัญเชิญครูทั้งเก้ามาเป็นเข้าเป็นโกแก้วมรกตองค์มณีปฏิมากรหลวงพ่อพระพุทธชินราชหลวงพ่อสีหิงหลวงพ่อ ปุริมังทิสังทัตระโท ทักขิเน นะ วิรุฬหโก ปัจฉิเม นะวิรูปังโค กุเวโร อุตรังทิสังจตารโร เต มหาราชาสมันตาจตุโรทิสา มีพระแม่อุมาเทวีพระแม่สุรสวตี สีสีกุมาคณปติเทวีปรวตีบุรพาเทวีสีกาลียมันดาลัสมีเทวีสีนาราย สุรสวดีมหาเทวีสีพรหมามหามาตามหาเทวาติโลสนานังมหาราณีมาตามนุษยักยวันทามิคงคาติเทวีธรณีมาตาวายโยคณีจตุโลกธาตุมหาธามาตาอาคัจฉายะอาคัจฉาหิเอหิเอหิมะมะกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโพนิรันตลังสัพพะทุกขังภวันตุเมภวันตุเต ให้ชื่อศิลปังไกลยิ่งขึ้นสังคโลกพระแม่ธรณีเจ้าขาอยู่แล้วหรือยัง หากอยู่แล้ว ขอให้พระแม่ธรณีจงประทานพระพรชัยมงคลณการบัดนี้ได้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะสาธุ
ประทัดงานบวงสรวงนะคะทุกคน โอ้โหขนลุกเลย จุดได้เลขตัวเดียวกับเลขธูปเมื่อเช้าจ้า สาธุให้ถูกโชคมันใหญ่เด้อ โอ้ยขนหัวลุก พ่อปู่วิชม
พ่อแก่นาคราชนะครับ
สาธุ
ก็จะเรียนเชิญทุกท่านนะครับแก่ทุกท่านครอบเศียรครู
ลูกมีบุญบารมีที่องค์พ่อ
นะครับเรียนคิวนะครับครอบเศียรแล้วก็
เข้าประทับร่างขอให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเถิด
ถ้ายังไม่ติดภารกิจอะไรนะครับก็ขออ่า ได้แล้วนะครับก็ร่วมรับประทานอาหารก่อนนะครับแล้วก็ท่านใดถ้ายังไม่รีบนะครับและในส่วนของผลไม้นะครับท่านอาจารย์ลำพินบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางอาจารย์พรชัยทิพดีนะครับได้ทำการลาแล้วก็พวกเราก็สามารถที่จะนำกลับไปรับประทานเป็นของมงคลได้นะครับ
โอ้
ครับแล้วก็ รอนิดนึงนะครับผม นะครับก็จะมีเศียรพระพิฆเนศสองเศียรแล้วก็เศียรพ่อแก่นาคราช
งานที่ลูกทำ
นะครับ
แต่คิดยังไงอย่าพูดอย่างนั้นเราต้องเรียบเรียงคำพูดหน่อยสักหนึ่ง ตรงไปก็ไม่ดีงอไปก็ไม่ดี อืม จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่การพูดและการเรียบเรียงคำพูด อืม ไม่ใช่ว่าคิดอย่างนั้นก็พูดก็อย่างนั้นไม่ได้เออมันเป็นขวานผ่าซากคำพูดเราอาจจะดูซอฟต์แต่คนฟังมันจะดูแรง นะ
ว่าแล้วมันเกลียด เราก็เป็นคนโต๊ะ
อืม ตรงเกินก็ไม่ดีงอไปก็ไม่ได้เออ พยายามครับซอฟคำพูดเราลงนิดนึง อืม เรียบเรียงคำพูดให้มันดูสวยแต่เราต้องทำได้ด้วยอืมไม่ใช่ว่าสวยเป็นเรื่องสูงแล้วเขาไม่เอา อืม
ซึ่ง ทางพึ่งดินก็จะได้จัดทุกปีนะครับ ซึ่งมีการครอบเศียรนะครับ ในทุกๆปีของเดือนในช่วงเดือนมีนานะครับนะครับ
สมหาพุทธายะตถาคตโตสุขิโตโยตุโยยะตาหิตุโยโยยะตยะโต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 โยยะตาปฏิทิสมยติทิ ตั้งทางยติทิปฏิทิโตตั้งยะตายะ
เวลาท่านมาผ่านรู้สึกอย่างไรบ้างเรา
รู้สึกยินดีมากจริง
เออ ปิติเนาะ ปิติ แต่คราวนี้ร่างจะต้องมีสติมากกว่านี้ เราจะต้องมีสติ เวลาองค์จะต้องไม่ทำให้ร่างนั้นลำบาก เวลามาผ่านแล้วให้ร่างไปนอนเกือกนอนกลิ้งนะมันดูไม่เหมาะสมของเทวา
เจ้าค่ะ
เออ เอาตั้งแต่บัดนี้เบื้องหน้า ขอรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ลูกหา ของปู่ผู้ทรงนาคราชนี้
ลูกน้อมรับเจ้าค่ะ
เออมีกิจอันใด ก็นึกถึงกูปู่ผู้ทรงนาคราช
เจ้าค่ะ
การครอบครั้งนี้ เป็นการครอบเพื่อให้มีสติ เป็นการครอบไม่ใช่โดยอิทธิฤทธิ์แต่ให้เรานั้นได้มีบารมีนะลูกนะ เออขอให้กายสังขารได้รับ สาธุสาธุมหาประสิทธิมหาลาโภ นะโมพุทธายะขอให้สำเร็จสำฤทธิผล แบมือ ขอเปิดกายสังขารนี้โดยบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้ทรงนาคราชขอเปิดกายสังขารนี้ด้วยให้ยับรับพยานบารมีตั้งแต่บัดนี้สืบเบื้องหน้าไป ประสิทธิประสิทธิมหาลาโภพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโดยบารมีณชาลีติณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะ เอาลูกอ้าว